ความรู้สึกส่วนตัวหลังทำก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นครับ แล้วก็ระหว่างทำผมก็มีการนั่งชมวิวเพลินๆไปครับ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวจริงๆ สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ V Precision Clinic ครับผม ช่วงนี้ผมทำงานหนักมากครับ ทั้งมีไปออกกอง ไปถ่ายหนัง ไปถ่ายละครครับผมทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยล้าแล้วก็อ่อนเพลียมากเลยครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมาทำโปรแกรม Modified Myer's นะครับผม ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เติมวิตามินเข้าสู่ร่างกายครับผม ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน C แล้วก็มีเกลือแร่แร่ธาตุต่างๆด้วยครับ และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับผม ซึ่งก็จะช่วยเรื่องของลดอาการเหนื่อยล้า ลดอาการอ่อนเพลีย แล้วก็ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นครับผม แล้วก็ยังกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันด้วยครับผม และตอนนี้ครับ นี่ผมก็กำลังเติมวิตามินอยู่ครับผม แล้วเดี๋ยวเสร็จผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีครับ ตอนนี้ผมก็เติมวิตามินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ความรู้สึกส่วนตัวหลังทำก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้นครับ แล้วก็ระหว่างทำผมก็มีการนั่งชมวิวเพลินๆไปครับ ไม่เกิน 1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็ผลลัพธ์ระยะยาวนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากเติมวิตามินให้กับร่างกาย แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ ก็สามารถมาทำโปรแกรม Modified Myer's ได้นะครับผมที่ V Precision Clinic ครับ อยู่ที่อาคาร Vi Plaza ชั้น 9 ติดถนนวิภาวดีครับผม มากันได้นะครับ